10. อุจฉุวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงผู้ถวายท่อนอ้อย พระมหาโมคคัลลานะเถระถามเทพธิดาองค์หนึ่งว่า เธอมีสิริมีรัศมีกายมีบริวารยศและมีเดช เปล่งรัศมีส่องทั่วแผ่นดินพร้อมทั้งเทวโลกให้สว่างไสว รุ่งเรืองดังพระจันทร์และพระอาทิตย์และดังท้าวมหาพรหม เปล่งรัศมีงามล้ำกว่าทวยเทพไตรทศพร้อมทั้งพระอินทร์ อาตมาขอถามเธอ เทพธิดาผู้เลอโฉมประดับมาลัยดอกอุบล มีมาลัยแก้วประดับเทิด มีผิวพรรณเปล่งปลั่งดังทองคำ ประดับประดาอาภรณ์อย่างสวยงาม ทรงพัตราภรณ์ชั้นเลิศเธอเป็นใครมาไหว้อาตมา ชาติก่อนเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำกรรมอะไรมาก่อน ได้สั่งสมทานไว้ดีหรือว่ารักษาศีลไว้ดี เกิดในสวรรค์มีบริวารยศเพราะกรรมอะไร เทพธิดาอาตมาถามแล้ว ขอเธอจงบอกเถิดว่านี้เป็นผลกรรมอันใดเล่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ เมื่อไม่นานมานี้พระเถระรูปหนึ่งเข้ามาบิณฑบาตยังเรือนของดิฉันในหมู่บ้านนี้แหละ จากนั้นดิฉันมีจิตเลื่อมใส เกิดปิติสุดประมาณจึงได้ถวายท่อนอ้อยแด่ท่าน ต่อมาภายหลังแม่ผัวซักถามดิฉันว่าแม่ตัวดี แกเอาอ้อยไปทิ้งไว้ที่ไหนล่ะ ดิฉันจึงตอบว่าไม่ได้ทิ้งและไม่ได้กิน แต่ดิฉันได้ถวายแด่ภิกษุผู้สงบระงับไปแล้ว ทันใดนั้นแม่ผัวนั้นได้ด่าดิฉันว่า นี่แกหรือฉันเป็นใหญ่กันแน่ ว่าแล้วก็คว้าก้อนดินทุ่มดิฉัน ดิฉันตายจากมนุษยโลกนั้นแล้วมาเกิดเป็นเทพธิดา ดิฉันทำกุศลกรรมนั้นไว้เท่านี้ ตนเองจึงได้มาเสวยผลกรรมที่นำความสุขมาให้ ได้รับการบำเรอบันเทิงใจอยู่ ด้วยกามคุณห้าร่วมกับหมู่เทพ ดิฉันทำกุศลกรรมนั้นไว้เท่านี้ ตนเองจึงได้มาเสวยผลกรรมที่นำความสุขมาให้ มีท้าวสักกะจอมเทพคุ้มครอง มีทวยเทพชั้นไตรทศรักษา เพียบพร้อมอยู่ด้วยกามคุณห้า ผลบุญดังกล่าวมานี้มิใช่เล็กน้อย บุญที่ดิฉันได้ถวายอ้อยให้ผลมาก ดิฉันจึงได้รับการบำเรอบันเทิงใจอยู่ ด้วยกามคุณห้าร่วมกับหมู่เทพผลบุญดังกล่าวมานี้มิใช่เล็กน้อย บุญที่ดิฉันได้ถวายอ้อยมีอานุภาพมากดิฉันจึงมีท้าวสักกะจอมเทพคุ้มครอง มีทวยเทพชั้นไตรทศรักษา ดังท้าวสหัสนัยในสวนนันทวัน พระคุณเจ้าผู้เจริญดิฉันเข้าไปหาพระคุณเจ้าผู้อนุเคราะห์ซึ่งมีปัญญาแล้ว กราบไหว้และถามถึงความไม่มีโรคจากนั้นก็มีจิตเลื่อมใส เกิดปิติสุดประมาณจึงได้ถวายท่อนอ้อยแด่พระคุณเจ้า อุจฉุวิมานที่10จบ 11วันธนวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงผู้กราบไหว้สมณะ พระมหาโมคคลานะเถระถามเทพธิดาองค์หนึ่งว่า เทพธิดาเธอมีผิวพรรณงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอยู่ ดุจดาวประกายพฤกษ์เพราะบุญอะไรเธอจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นดีใจ ที่พระมหาโมคคลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมตามที่พระเถระถามว่า เมื่อดิฉันเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์ พบสมณะทั้งหลายผู้มีศีลจึงไหว้เท้า ทำใจให้เลื่อมใส อันหนึ่ง ดิฉันปลื้มใจ ได้ประคองอัญชลี เพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ วันธนวิมานที่11จบ 12รัชชุมาลาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงผู้สักการะเคารพพระพุทธเจ้า พระมหาโมคคลานะเถระถามเทพธิดาองค์หนึ่งว่า เทพธิดาเธอมีผิวพรรณงดงามยิ่งนัก ขณะที่ดนตรีบรรเลงอยู่อย่างไพเราะเธอกรีดกรายมือและเท้าฟ้อนรำได้อย่างกลมกลืน เมื่อเธอนั้นกำลังฟ้อนรำอยู่ เสียงทิพย์น่าฟังน่ารื่นรมใจ ย่อมเปล่งออกจากอวัยวะน้อยใหญ่ทุกส่วนสัตว์ของเธอ ทั้งกลิ่นทิพย์หอมระรื่นชื่นใจ ก็ฟุ้งออกจากอวัยวะน้อยใหญ่ทุกส่วนสัตว์ของเธอ เมื่อเธอเยื้องไหวกายไปมา เสียงเครื่องประดับที่ช้องผม ก็เปล่งเสียงดังไพเราะน่าฟัง ดังเสียงดนตรีเครื่องห้า อันหนึ่ง ต่างหูเพชรต้องลมสั่นไหว ก็ส่งเสียงดังไพเราะน่าฟัง ดังเสียงดนตรีเครื่องห้า แม้มาลัยบนศีรษะของเธอมีกลิ่นหอมระรื่นชื่นใจ ก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทุกทิศ ดุจต้นอุโลกเธอสูดดมกลิ่นหอมระรื่นนั้น ทั้งได้เห็นรูปที่มิใช่ของมนุษย์เทพธิดาอาตมาถามแล้วขอเธอจงบอกเถิดว่านี้เป็นผลกรรมอันใดเล่า เทพธิดานั้นตอบว่า ชาติก่อนดิฉันเกิดเป็นทาสีของพราหมณ์ในหมู่บ้านขยา มีบุญน้อยด้อยวาสนา คนทั้งหลายรู้จักดิฉันในนามว่า รัชชุมาลา ดิฉันเสียใจอย่างหนักเพราะถูกด่าว่าถูกเฆี่ยนตีต่างๆ และถูกคุกคามจึงถือหม้อน้ำออกไป ทำเป็นเสมือนจะไปตักน้ำ ครั้นแล้วได้วางหม้อน้ำไว้ข้างทาง เข้าไปยังป่าชัดโดยตัดสินใจว่าจะตายในป่านี้แหละ เราอยู่ไปจะมีประโยชน์อะไรเล่า จึงทำบ่วงให้แน่นแขวนเข้ากับต้นไม้ ทีนั้นก็เหลียวดูไปรอบทิศด้วยคิดเกรงว่ามีใครอยู่ในป่าไหมหนอณที่นั้นดิฉันได้เหลือบเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นจอมปราชญ์ ทรงเกื้อกูลสัตว์โลกทั้งมวลผู้ไม่มีโรคภัย ประทับนั่งเข้าฌานอยู่ที่โคนต้นไม้ ดิฉันนั้นเกิดความสังเวชขนลุกชูชันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนคิดว่า ใครหนอมาอาศัยอยู่ในป่านี้เป็นมนุษย์หรือเทวดากันแน่ เพราะได้เห็นพระพุทธองค์ผู้น่าเลื่อมใส ควรแก่การยินดีเสด็จออกจากป่าแล้วมาสู่ความไม่มีป่าคือกิเลส ใจของดิฉันก็เลื่อมใสด้วยคิดเห็นว่า ท่านผู้นี้คงจะมิใช่คนธรรมดาสามัญเป็นแน่ ท่านผู้นี้คุ้มครองอินทรีย์ได้แล้ว ยินดีในฌาน มีใจไม่วอกแวก จะต้องเป็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงเกื้อกูลสัตว์โลกทั้งมวลเป็นแน่ ท่านผู้นี้เป็นที่น่าเกรงขาม ผู้ซึ่งบุคคลปราศจากความเพียรและความมาดหมาย ทำให้ทรงชื่นชมได้ยากดังราชสีห์ซึ่งเป็นสัตว์อยู่ถ้ำ น่าเกรงขาม ยากที่ใครจะทำให้ชื่นชมและยากที่จะได้พบเห็นเหมือนดอกมะเดื่อ พระตถาคตเจ้าพระองค์นั้นได้ตรัสเรียกดิฉันด้วยพระวาจาที่นุ่มนวลว่า รัชชุมาลา และรับสั่งกับดิฉันว่า เธอจงถึงตถาคตเป็นที่พึ่งเถิดดิฉันฟังพระดำรัสอันปราศจากโทษ ประกอบด้วยประโยชน์หมดจดละเอียดอ่อนนุ่มนวลไพเราะเป็นเครื่องบรรเทาความโศกเศร้าทั้งปวงเสียได้นั้น จึงเกิดจิตเลื่อมใส พระตถาคตเจ้าผู้ทรงเกื้อกูลสัตว์โลกทุกหมู่เหล่า ทรงทราบว่าดิฉันมีจิตเลื่อมใสมีใจบริสุทธิ์ควรแก่การรับฟังแล้วจึงได้ทรงพร่ำสอน พระองค์ได้ตรัสสอนดิฉันว่า นี้คือทุกข์นี้คือเหตุเกิดทุกข์ นี้คือความดับทุกข์และนี้คือทางสายตรงให้บรรลุอมตะธรรม ดิฉันดำรงอยู่ในพระโอวาทของพระตถาคตผู้ทรงอนุเคราะห์เกื้อกูล ทรงฉลาดว่า บุคคลได้บรรลุทางคือนิพพานซึ่งเป็นธรรมอันไม่ตาย สงบระงับไม่มีการจุติ ดิฉันนั้นมีความภักดีมั่นไม่หวั่นไหว เพราะมีความเห็นชอบเป็นปกติ ด้วยศรัทธาที่หยั่งรากลงแล้ว จึงได้เป็นธิดาที่แท้จริงของพระพุทธองค์ ดิฉันนั้นไม่มีภัย จึงเที่ยวรื่นเริงบันเทิงใจอยู่ ทัดทรงมาลัยทิพย์ดื่มน้ำหวานที่ทำให้สดชื่น เหล่าดุริยเทพ60,000 องค์ ช่วยกันปลุกเกลาดิฉันให้เกิดปิติโสมนัส ได้แก่เทพบุตรมีนามว่า อลัมพะ คัดคระ พีมะ สาธุวาที ปสังสยะ ปกขระและสุภัสสะ เหล่าเทพธิดาน้อยๆมีนามว่า วีนา โมกขา นันทา สุนันทา โสนทินนา สุจิมหิตา อลัมพุสา นิสเกสีและบุญธริกา อันหนึ่ง เทพกัญญาอีกพวกหนึ่งคือ เอนีปัสสา สุผัสสา สุภัทธา และมุทุวาทินี ผู้ประเสริฐกว่านางอัปสรทั้งหลาย ผู้มีหน้าที่ปลุกเร้าให้เกิดปีติโสมนัส เทวดาเหล่านั้นพอได้เวลาก็เข้ามาหาดิฉัน เสนอด้วยวาจาน่ายินดีว่า เอาเถอะ พวกเราจักฟ้อนรำขับร้องบำเรอเธอให้รื่นรม สถานที่ที่ดิฉันได้รับในบัดนี้ มิใช่สถานที่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำบุญไว้ แต่เป็นสถานที่สำหรับคนที่ได้ทำบุญไว้แล้วเท่านั้น ไม่มีความโศก น่าเพลิดเพลินเจริญใจ เป็นอุทยานกว้างใหญ่ของเหล่าเทพชั้นดาวดึงส์ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ย่อมไม่มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า ส่วนผู้ที่ทำบุญไว้แล้วย่อมมีความสุขทั้งโลกนี้ และโลกหน้าแน่นอน ผู้ปรารถนาจะสถิตอยู่ร่วมกับเทพชั้นดาวดึงส์เหล่านั้น ควรทำกุศลไว้ให้มาก เพราะว่าเหล่าชนผู้ที่ได้ทำบุญไว้แล้ว ย่อมพรั่งพร้อมด้วยโภคสมบัติ บันเทิงอยู่ในสวรรค์ พระตถาคตทั้งหลาย ทรงอุบัติขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากหนอ ทรงเป็นพระทักขิไณยบุคคล เป็นบ่อเกิดแห่งเนื้อนาบุญของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ที่ทายกทายิกาทั้งหลายทำสักการะบูชาแล้ว จึงบันเทิงอยู่ในสวรรค์ รัชชุมาลาวิมานที่12จบ รวมเรื่องวิมานที่มีในวรรคนี้คือ มัญชิตะทกะวิมาน 2. ประภัสสรวิมาน 3. นาควิมาน 4. อโลมวิมาน 5. กันชิกัตทายิกาวิมาน 6. วิหารวิมาน 7. จตุริถีวิมาน 8. อัมพวิมาน 9. ปิตะวิมาน 10. อุจฉุวิมาน 11. วันธนวิมาน 12 รัชชุมาลาวิมาน มันชิตตถกะวรรคที่สี่จบ อิทธิวิมานจบบริบูรณ์